โอ้ยเล่นเหมือนเกินใหม่เลยว่ะพี่
เธอจบไปเนี่ยทำอะไรกินอิทธิพัฒน์
ผลเอ็นล่ะ
ติดมาติดเอกชน
ถ้าเรื่องเรียนไม่จบเน่หรือเจ็บตัวแน่
ต๊อบจะเรียนที่ไหนยังไงนะเราก็เป็นแฟนต๊อบอยู่ดีแหละ
ล้มละลายมาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่ารู้เลยมันไม่ใช่เรื่องของเด็กหรอกกลับไปตั้งใจเรียนเรื่องค่าเทอมป๊ากับมาต้องรับผิดชอบ
เงินแค่นี้เดี๋ยวต๊อบจัดการเอง ผมจะมาขอกู้เงินสิบล้านครับ
อ๋อนี่จะเปิดโรงงาน ดี วี ดี
ไอ้ ดี วี ดี จีนแดงนี่เท่าไหร่อ่ะ
แปดร้อยบาทเองถูกๆจะซื้อกี่เครื่องล่ะ
ห้าสิบพี่ ภาพชัดมีรีโมทนี่ เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ต๊อบจะขายเกาลัดปะ อุ้ยแค่วันแรกยังขายกระฉูดขนาดนี้ขยายสาขากันเลยไหม
ใจเย็นๆน้องต๊อบนี่เพิ่งขายวันแรกเองนะเนี่ย
แม่ง เงียบเฮี้ย
ขายของจริงๆมันไม่สนุกเหมือนอย่างเกมที่เล่นหรอก ป้าจ้างเรียนจะเรียนที่ไหนก็ไป
ตอนไม่ได้เป็นลูกจ้างปานะ
เป็นบ้าอะไรวะโทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
ถ้าหลินรู้ว่าเราขายเกาลัดอะ หลินจะว่าไงอะ
เรารู้ว่าต๊อบอยากช่วยที่บ้านแต่ที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้คือตั้งใจเรียนที่จบนะ
ถ้าหลินคิดว่าเราทำได้อะหลินก็คงไม่พูดแบบนี้หรอก
ต๊อบเราแค่เป็นห่วงต๊อบว่าเราผิดเหรอ
หลินกลับบ้านเถอะ ผมจะเปิดโรงงานครับ
น้องจบม หก อายุไม่ถึงเกณฑ์กู้บ้านมีหนี้สี่สิบล้านเตรียมจะขายทอดตลาดยังไงพี่ก็ให้กู้ไม่ได้นะ
สิ้นเดือนอะเราจะย้ายไปจีน ไปกับป๊ากับมาเถอะนะ
นี่มีอะไรทำไมไม่มีใครบอกต๊อบเลยวะนี่บ้านเรากำลังจะหนีหนี้ใช่ปะมันขายได้แน่ๆป๋า ผมทุ่มหมดทุกอย่างแล้วจริงๆถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จอะเราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แล้วผมจะเลิกจริงๆแล้วลุงผมจะไม่ดันทุลังอีกแล้ว ผมสัญญา
ลุงทอดเสียไปเป็นแสน ลุงไม่อยากทำอีกแล้ว
ผมเชื่อว่ายังไงลุงก็เอามาคืนให้ผมได้